พาโยมมาเดินดูอะไรนะ อุโมงค์ไผ่นะ ในวัด ที่ว่าจะทำเป็นที่วิปัสสนา เข้าปริวาสกรรม หรือว่าทำบุญต่างๆ นะ มันไม่ถนัด เดี๋ยวใช้มือถือเอาดีกว่า เนี่ย เมื่อกี้ใช้ขาตั้งกล้อง ก็นะ กำลังเดิน พอดีว่า หลวงพ่อที่แกไม่ใช่เจ้าอาวาสนะ ที่แกช่วยดูแลตรงนี้ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ไปถึงนู้น ไปไกลๆ โน่นครับ เนี่ย เมื่อวานทำความสะอาดมาถึงตรงนั้น แต่ทีนี้วันนี้ท่านพระครูเจ้าคณะอำเภอที่อยู่ตรงนี้นะ ท่านก็ อันนี้ก็จะเป็นขุดบ่อ บ่อล้อมรอบไป รวมกับป่าไผ่ เนี่ย จะเป็นอุโมงค์ เป็นอุโมงค์ไผ่ ก็คือว่าตรงนี้เนี่ยจะทำเป็นที่วิปัสสนากรรมฐาน เหยียบยังเนาะเนาะ เหยียบอะไรเนาะ <laughs> เหยียบจิตๆ เลย ทำเป็นที่วิปัสสนากรรมฐาน นี่ก็จะเป็นร่องน้ำตามป่าไผ่ไป ข้างๆ นี้ก็จะเป็นที่ของญาติโยมนะ ข้างๆ นี้ก็จะเป็นที่ของญาติโยมเนี่ย ถ้าโครงการก็คือว่าจะทำแบบว่าเป็นที่วิปัสสนาด้วย เผื่อมีแบบว่าญาติโยมที่ไหนแบบว่าอยากหาที่แบบทำวิปัสสนามาเป็นคณะทัวร์ หรือว่ามาเป็นอะไรก็ได้นี่ เห็นไหมครับ เนี่ยก็จะเป็นตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเขตแดนของวัดนะ ตรงนี้ก็จะเป็นของโยมนะ บ่อตรงนี้ก็จะเป็นของโยม ของ อันนี้บ่อน้ำเห็นไหมครับ ร่องน้ำนี่ก็จะล้อมรอบ ร่องล้อมรอบนะ ทีนี้เมื่อวานนี้พากันทำตรงนั้น เดี๋ยวทำไป แต่มันทำได้ไม่เยอะ บ่อน้ำล้อมรอบขุด แต่ก่อนพื้นที่วัดตรงนี้มีไม่เยอะ มีอยู่ไม่กี่ไร่ มีอยู่ไม่กี่ไร่ เพราะว่าประมาณ 10-20 ไร่นี่แหละ 10 กว่าไร่ 20 ไร่ ทีนี้พระครูท่านก็ซื้อเพิ่มเรื่อยๆ ข้างๆนี้ก็จะเป็นที่ของวัด เนี่ยครับเนี่ยก็จะเป็นที่ของวัดด้วย ก็จะปลูกไผ่ล้อมรอบ ที่จริงมันจะเดินเข้าไปข้างในโน่นอุโมงค์ไผ่ก็จะเดินเข้าไปข้างในอีกเพิ่มอีกเข้าไปข้างในโน่น ตรงโน้นเห็นไหมครับ มันจะเป็นคูล้อมรอบนะครับตรงโน้นก็จะเป็นอุโมงค์ไผ่เข้าไปตรงโน้น นะอันนี้ก็คือมาให้มาเดินดูรอบนอก เดินดูรอบนอก มาสัมผัสดูว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวก็ต้องใช้ นี่ เห็นไหม อันนั้นดูอะไรกันไม่รู้ชีโบชีเบอยู่ นี่เห็นไหมครับเนี่ยมาตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ไผ่ไปโน่นทะลุโน่นเห็นไหมไกลๆโน่น เดินไปโน่นเดินไปตรงโน้น ก็จะเป็นอุโมงค์ทะลุไปโน่นแล้วก็จะมี เว้าเข้ามานี่ ไปโน่น มานี่อย่างเงี้ยครับเนี่ย อันนี้ นี่น่าจะเป็นที่อันนี้ที่ของไผ่หลวงพ่อ ที่ของไทบ้านนั่นปะ อ๋อนี่ตรงนี้นี่เป็นอุโมงค์ทำเป็นอุโมงค์ไผ่ ต่อไปก็คงจะได้แบบว่า อยู่ตรงโซนป่าไผ่นี่เป็นของวัดนะ ต่อไปนี่เห็นว่ามันจะจดกัน ทุกบ่อทุกอะไรจะจดกันเหมือนเดินทำให้เป็นที่เดิน วิปัสสนาเดินจงกรม เนี่ย ถ้าใครสนใจที่อยากจะมี คณะทัวร์ ที่แบบว่าอยากจะมาวิปัสสนา หรืออยากจะมาแบบว่าทำความสะอาด ช่วยเหลือนะทำความสะอาดแบบว่า ทำสถานที่ให้มันสะอาดกว่านี้เพราะว่าพระเณรอยู่นี่ก็ ไม่ได้เยอะมากนะอยู่แค่8 รูปนะ8 รูปนี่จะเป็นป่าไผ่ เข้ามาข้างในก็จะเป็นป่าไผ่ คือท่านทำตรงนี้ไว้ว่าจะให้เป็นที่ทำปริวาสกรรม ปฏิบัติธรรมด้วยนะ แต่อันนี้มันไกลออกมาแล้วล่ะ แต่จริงๆเอาตรงโซนโน้น โซนโน้นก็จะเหมาะเจาะ มาเองไม่ได้นะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยมีใครเดินเข้ามาถึงขนาดนี้ เพราะว่ามันชาวบ้านแอบมาขโมยปลา แอบมาขโมยหน่อไผ่ มันก็ อันตรายอ่ะ ต้องมีพระนำมาหรือว่ามาก็มากันหลายๆรูป มารูปเดียว หลวงพ่อก็ไม่แนะนำให้มานะ ก็อันตรายอยู่ เนี่ย ก็จะมีบ่อล้อมรอบ ครับ เป็นป่าไผ่ร่มเย็นครับ ไกล 80 ไร่ 80 ไร่ นะ โอ้สายยางเนี่ยสายแต่ก่อนนะสูบน้ำใส่ มีสายยงสายยาง ไฟไหม้ไปเที่ยวหนึ่ง มีคนมาแอบจุดไฟ อันนี้กับแม่นบ่
เจ้าที่คู่หนึ่งบักใหญ่เลยอยู่
อ๋อนี่นาปังก็ใช่ใช่ไหมอ๋อนี่ครับ นาปังนี่ก็ใช่เนี่ย โอ้เพิ่นตัดปลายเขาอยู่บ่ ตัดปลายเขา ตัดปลายเขามันแตกอ๋อเนี่ย นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ของวัดนะครับ เป็นนาปัง หลวงพ่อท่านก็จะ ไอ้โอ้ยอย่ามาเบียดอย่ามาเบียดหลวงพี่ด้วย พูดนะพูดนะไปแล้วพูดนะ มาไอ้แดงไปแดงวิ่งแดง มานะ กินข้าวจั่วเอา อันนี้ก็อีกตัวหนึ่ง เอาบักดำมาใช้แล้วบักดำนะ อีกตัวหนึ่งไปลงน้ำเลยลูกลงน้ำเลยไม่อยากลงน้ำตัวนี้ ตัวนี้ไม่อยากลงน้ำ อันนี้ก็จะทำเป็นนาปังให้ญาติโยมมาทำ โอ้ยฟ้าบูปลาบูดงแถวประเทศนี่ โน่นไอ้ขาวมาแล้วโน่นไอ้ขาว โน่นขาวมาแล้วขาวมา กินน้ำมาลูก เนี่ยสองสหายเขา นั่นไอ้ขาวก็ตามมา ขาวมา เอ้ย โอ้ย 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 อยู่บ่ที่ว่าพากันลุยน้ำเกี่ยวข้าวหม่องนี้บ่ แต่ก่อนที่ตรงนี้เป็นที่ชาวบ้านนะครับ หลวงพ่อได้ทำการซื้อให้วัด โอ้ บางดีว่ะ อ๋อ โอ้ย มันก็เป็นแอ่งคักอีหลีเนาะ
ว่าเขาคุณล่ะ
ไปเดิน เดินลูก เดิน เดิน เดินไปเลย เดินไป เอา เงียวอีกแล้ว มาสู ไปเดินลูก ไป เดินไป ไปเดิน เดิน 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 เดินดูให้สุดเลย ไป เดิน ต้นไม้ยาลาบนี่มันก็หลายแล้ว อ๋อ เนี่ย ต้นไผ่เพิ่นปลูกเฮ็ดเป็นในอุโมงค์อีกต้นนี่ เพิ่นปลูกไว้เนี่ย ปีหน้านี่ก็ใหญ่ขึ้นทนกันเท่นแล้วต้นนี่ โอ้ย โยมเพิ่นมาเอาปลา ทาง
หนูบ่
ฮะ
แต่นี่หนู
แม่นบ่ โยมเพิ่นก็เข้ามา เออ เออ มันยังรกอยู่นะครับ เดี๋ยวเสร็จจากศาลา สร้างศาลาเสร็จแล้ว ก็จะมาพัฒนาตรงนี้ อ๋อ โอ้ ก็สมควรลุยน้ำนี่แหละพวกเนี้ย น้ำบ่บกเป็นจักเทื่อ เออ หม่องนี้สมควรปลูกบัว
เอามาเลยครับเนี่ย มาตามเลย
เออ
แค่ละข้าวเดียว
แม่นมันละหมู่บัว
เบิ่งเนี่ย ต้นใดนี่จนเกิดหน่ออยู่ทั้งต้น ฮะ
ตามบ่
เออ จนเกิดหน่อทั้งต้นเนี่ย
ก็ต้องเอาขาม
แม่นเพิ่นก็ตัด
มากระทายกบ่พากันมาตัด อ๋อ <laughs> เอาตัดแต่เทียละหน่อยเนาะเพิ่นตัดเพิ่นก็เลยตัดสิ
สะสมไว้
สะสมไว้เทียเดียว
แล้วแม่นเมื่อไหร่ครับเอาไปเหี่ยวไม่หน่อยนะครับหลายเต็มก็ดิ่ง
เออ
ในเรื่องเงิน
เทียละพันสองพันอยู่ เจ้าเห็นบ่เห็นเงินเขาวัดจักเทีย เออหลวงพ่อก็บ่ถาม
เป็นหม้อแบบเขาเลย
เออ ค่าปุ๋ยค่าหยังละมั้ง
วันนี้ก็ที่ให้
ธรรมดาหลวง
พ่อมาจัดการ
หลวงพ่อเพิ่นใจดีเนาะ
บ่แม่นมันต้องบำรุงพร้อมเด้อันฐานน้ำมูนี่ก็ต้องหาเกลือปุ๋ยบ่ให้มีหญ้าคันว่าสิเฮ็ดให้
เออ
ต้องมีปุ๋ยมาหว่านไว้ข้างคอก
ผมมาพากันมาปลูกต้นไผ่
อืม
จะมากันมาสีดยาสีดยาขายยา
อ่า
มาใส่ปุ๋ยแบบนี้มาใส่ปุ๋ย
โอ้ยิ่งเดินยิ่งกว้างครับ
ถ้ามันย่างมันจะหุ่นขึ้นทางดำมันก็พ่วงมันเล็กเลย
โอ้ยบ่เอาดอก
วัดวัดที่เราบ่เข้าหมู่บ้าน
บ้านเท่านี้วัดเท่านี้
เออ
วัดอ้อมข้างเนี่ยบ่ไปหมู่บ้าน
บ่แล้วบ่เขาแล้วหมู่บ้าน แหม มันเลยมันหมกต้นตาลนั่นเอง
เออเดี๋ยวต่ออีกช็อตหนึ่งนะครับ